ยอมเป็นคนถูกทิ้งในวันที่เธออยู่ข้างเขา ยอมเป็นคนปวดร้าวในวันที่เธอ เดินจากฉัน ยอมให้เธอจากไป ทั้งใจยังรักและยังผูกพัน ฉันยังเป็นห่วง ฉันยังห่วงใย น้ำตามันจะไหลทุกครั้งเมื่อใจนึกถึงเธอ ภาพเก่าๆมันฟ้องเชิญชวนหัวใจไม่ให้ลืมเธอ เกลียดเวลาทุกวินาทีเมื่อใดที่ใจพร่ำเพ้อฉันมันเจ็บปวดฉันมันปวดร้าว สายน้ำยังไหลไม่คืนกลับ ความรักที่ฝันก็จากไป สุดท้ายต้องทนเจ็บที่รักคนผิดไม่อาจจะโทษใครไม่อาจจะฝืนตัวเธอไว้รักคนไม่มีใจทำดีให้ถึงตายคำตอบสุดท้ายคือความช้ำทำไมรักนี้มันจึงต้องแพ้ทำไมรักแพ้จึงโดนหักหลังคงต้องเรียนรู้กับความผิดหวังสุดท้ายก็เหลือแต่ความว่างเปล่า รักกับเขาก็แล้วรักให้นานๆนะเธอ คือคำอวยพรของคนรักกันที่หมดความหมาย บทเรียนที่รักกับฉันไว้คอยเตือนใจให้เธอและเขา ขอให้โชคดี ขอให้โชคดี สายน้ำยังไหลไม่คืนกลับ ความรักที่ฝันก็จากไป สุดท้ายต้องทนเจ็บที่รักคนผิดไม่อาจจะโทษใครไม่อาจจะฝืนตัวเธอไว้รักคนไม่มีใจทำดีให้ถึงตายคำตอบสุดท้ายคือความช้ำทำไมรักนี้มันจึงต้องแพ้ทำไมรักแท้จึงโดนหักหลังคงต้องเรียนรู้กับความผิดหวัง เจ็บที่รักคนผิดไม่อาจจะโทษใครไม่อาจจะฝืนตัวเธอไว้รักคนไม่มีใจทำดีให้ถึงตายคำตอบสุดท้ายคือความช้ำทำไมรักนี้มันจึงต้องแพ้ทำไมรักแท้จึงโดนหักหลังคงต้องเรียนรู้กับความผิดหวังสุดท้ายก็เหลือแต่ความว่างเปล่า
ครับผมสำหรับ intro เริ่มแรกนะครับเพลงรักคนผิดจาก LABANOON นะฮะ สำหรับคอร์ด intro นะครับผมจะมีอยู่คอร์ดเริ่มต้นจะเป็นคอร์ด A minor นะครับผม แล้วก็คอร์ด E minor นะครับผม แล้วก็มาคอร์ด F นะครับผม แล้วก็คอร์ด C ครับผม มาคอร์ด E นะครับผม เริ่มแรกนะครับผมเราจับคอร์ด A minor ก่อนเลยนะครับ ดีดสายเปล่านะครับสายที่2กับสายที่5คู่กันนะครับ ยังไม่ต้องใช้ pick นะครับ จะทำให้เสียงไพเราะขึ้นนะครับ ดีดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ดีดลงครั้งหนึ่งใช้นิ้วชี้สะกิด สายที่2นะครับผม ดีดอย่างนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็มาดีดเส้นที่3นะครับผม3 4 3ดีดเส้นที่3มาเส้นที่4แล้วก็กลับมาเส้นที่3แล้วก็ดีดเส้นที่2 2ทีนะครับผม2 2นะครับผมช้าๆนะครับผมดีดอย่างนี้ก่อนนะครับ คอร์ด A minor อันนี้คือรอบหนึ่งนะครับผม ดีดเส้นจะดีดเส้นที่ สายที่5กับสายที่2คู่กันก่อนนะครับผม แล้วก็เริ่มที่3 4 3 2 2นะครับผม ดีดอย่างนี้ก่อน 3 4 3 2 2 สายที่2ครั้งแรกปล่อยนิ้วชี้ขึ้นยังไม่ต้องกดลงสายดีดครั้งที่2ค่อยกดลงนะครับผม เอาใหม่นะครับ 3 4 3 2 2นะครับผมตอนครั้งที่2ให้ใช้นิ้วชี้ลงใช้นิ้วชี้ลง ต่อไปนะครับผมจะเป็นคอร์ด E minor นะครับคอร์ด E minor ให้เล่นสายคู่สายที่6กับสายที่2พร้อมกันนะครับ ใช้นิ้วชี้ลงเหมือนเดิมนะครับใช้นิ้วชี้ลงที่เส้นที่2นะครับผม ดีดเหมือนเดิมกับสาย กับคอร์ด A minor ครั้งแรกนะครับผม 3 4 3 2 2ดีดสาย2อีกปล่อยขึ้น แล้วก็มาดีดสายที่3นะครับผม ช้าๆนะครับ ลองเล่นช้าๆดูนะครับผมต่อไปจะเป็นคอร์ด F นะครับผมคอร์ด F ให้จับ สายที่2สายที่3แล้วก็สายที่4นะครับคนละช่อง สายที่2ช่อง1สายที่3ช่อง2สายที่4ช่องที่3นะครับผม ให้ดีดสายที่2คู่กัน กับสายที่4นะครับ2คู่กับ4นะครับสายเปล่า เป็นสายคู่นะครับ ดีดเหมือนเดิมนะครับผม3 4 3 2 2เหมือนเดิมนะครับผม3 4 3 2 2พอครั้งที่2ให้เอานิ้วชี้ลง ต่อไปนะครับก่อนจะมาคอร์ด C นะครับให้เราใช้ เส้นที่2นะครับผม ใช้นิ้วนางกดลงที่ เส้นที่2ช่อง3แล้วก็ ปล่อยขึ้นแล้วก็ใช้นิ้วชี้กดลง ที่ช่อง2เป็นสายที่2นะครับผม แล้วก็ดีดสายเปล่าสาย2นะครับผม แล้วก็ลงที่คอร์ด C นะครับผม แล้วก็ลงที่คอร์ด E minor จับคอร์ด E minor ใช้นิ้วก้อยลงที่ เส้นที่ 2 ช่อง 3 นะครับ โดยนิ้วนางกับนิ้วกลางยังอยู่ที่สายเดิมนะครับ สายที่ 5 กับสายที่ 4 นะครับอยู่ช่อง 2 E minor นะครับ แต่ว่าเวลาดีดให้ดีดสายคู่นะครับสำหรับการลงคอร์ดนี้จะเป็นสายที่ 2 กับสายที่ 5 คู่กัน นะครับผม เอาใหม่นะครับ จะเริ่มต้นเริ่มใหม่นะครับ เริ่มคอร์ด A minor ก่อนนะครับผม แล้วก็ E minor นะครับผม แล้วก็คอร์ด F นะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับผม
ยอมเป็นคนถูกทิ้งในวันที่เธออยู่ข้างเขา
ครับผมสำหรับการเกานะครับผมสำหรับการเกาง่ายๆนะครับ เริ่มร้องขึ้นนะครับผมใช้จังหวะประมาณนี้นะครับผม
ยอมเป็นคนถูกทิ้งในวันที่เธออยู่ข้างเขา ยอมเป็นคนปวดร้าวในวันที่เธอเดินจากฉัน
จังหวะนี้ก็คือจะเป็นจังหวะ เบสแล้วก็ดีดเส้นที่ 3 เส้นที่ 2 เส้นที่ 1 แล้วก็กลับมาเส้นที่ 3 เส้นที่ 2 แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับผม จะเป็นจังหวะเบส3 2 1 3 2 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 ประมาณนี้นะครับผม จะเป็นจังหวะใช้เกาแบบง่ายๆสำหรับมือใหม่นะครับ ก็ใช้จังหวะนี้ก็เกาเริ่มต้นได้เลยนะครับผม เอาใหม่นะครับ เบส3 2 1 3 2 เบส3 2 1 3 2 นะครับ สำหรับการตีคอร์ดนะครับผมตีคอร์ดขึ้นเลยนะครับ จะเป็นจังหวะตีคอร์ดง่ายๆนะครับผม สำหรับการตีคอร์ดนะครับ ส่วนมากเพลงนี้จะเป็นจังหวะเต็มห้องซะส่วนใหญ่นะครับ เป็นจังหวะประมาณ ลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลง ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง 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 ก็ลองฝึกดูนะครับผมลองเล่นดูนะครับเล่นง่ายๆนะครับเพลงนี้ก็ไม่ต้อง drop คีย์นะครับใช้คีย์ปกตินะครับเล่นคอร์ด A minor นะครับผมไม่ต้อง drop สายนะครับ ใช้ตั้งเสียงตามคีย์ต้นฉบับได้เลยครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำให้เล่นเพลงประมาณแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ สำหรับท่านไหนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับผมฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะขอลากันไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม